คลิปนี้เราจะมาดูกิจกรรมที่ Sweet Beat Korea กันนะคะว่ากิจกรรมที่เขาอัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้าง สำหรับกิจกรรมใหม่นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเทศกาลสายรุ้ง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  มาดูชุดกันดีกว่า โอ้โห มันชุดอะไรเนี่ย ชุดจากสวรรค์ชัดๆ สวยมาก ดูเอฟเฟกต์นะ ที่ไทยเหรอคะ ที่ไทยก็น่าจะไม่มีนะ น่าจะยังไม่ได้เอาเข้ามาชุดแบบนี้ค่ะ ทรงผม คืออะไร อันย่อยๆอันนี้คืออะไร ไม่เข้าใจ <laughs> จะไม่มัดก็ไม่มัดเด้อ ปีกนะคะ ปีกนี่ ปีกกระพริบไหม ตรงข้างๆนะ กระพริบอยู่นิดหนึ่งนะคะ แล้วเอฟเฟกต์สวยมากเลยทีเดียว ดูข้างหลังเลย โอ้โห แล้วก็ คาถานะ คาถาสายรุ้ง เอา เฮ้ยบ่อยากให้เบิ่งบ่ไม่ใหญ่อันนี้ รองเท้านะคะ โอ้ยโอ้ย <laughs> หมุนติ้วๆเลย มันจะเวียนหัวหน้าดู รองเท้า ทรงผม เฮ้ย มันทรงผมอะไรเนี่ย ทรงผมทำไมมันเป็นยอยๆแบบนี้ ก็สวยดีนะ แต่มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ อ๋อ ตามคอนเซ็ปต์เขาก็น่าจะแบบทรงผมกูดๆแล้วมั้งคะ ฮะ นี่ ถ้ามองตรงอะคะ นี่ ถ้ามองข้างหลัง ก็สวยอยู่ แล้วก็ชุดที่สองนะ ชุดก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อลังการนะ มาแบบชุดเพียวๆเลย แล้วก็สวยอยู่นะ นี่ ออกแนวแบบท้องฟ้านะคะ หลักๆอันนี้ก็จะเป็นแนวสายรุ้ง แล้วก็อะไรนี่ รองเท้า รองเท้าเรนโบว์ ไข่แฟนตาซีอะใจแฟนตาซี ก็เราของขวัญต่างๆ ก็เราแต้มนะคะ สะสมแต้ม สะสมแต้มอันนี้ ถึง100แต้มก็จะได้อันนี้10อัน สะสม500แต้มก็จะได้เหรียญราชสมบัติ5สะสมแต้ม 1,300 แต้มก็จะได้ เอฟเฟกต์ แบบนี้ อู้สวยดีนะ เฮ้ย ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เรามองไกลๆดิ ถ้าเรายืนไกล สวย แล้วก็ อะไรเนี่ย ชิงช้าสายลุง ชิงช้าสายลุงนะคะ แล้วก็เลขรับรางวัลมีอะไร สะสมใจแฟนตาซี แลกกับชุด อ่ะ ชุดเต็มนะนี้ อันนี้ชุดนี้ก็เคยเห็นแล้วล่ะ ชุดเพชร อ่ะ ลืมสุ่ม ลองสุ่มดิ จะได้อะไร ของขวัญขี้เกลือค่ะ แล้วก็สะสมสแตมป์นะคะ สะสมสแตมป์จะได้รองเท้าเบบีนะคะ มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วย ก็คุ้มสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าสะสมแต้มก็ได้ทั้งชุดชายทั้งชุดหญิง กระต่ายบันนี่ อันนี้อะไร อ้าว อันนี้แปลกเพื่อนเลย นึกว่าจะเป็นกระต่ายเหมือนกัน อันนี้ออกจากแนวแวมไพร์ อันนี้ชุดอะไร ชุดผู้ชายจะออกแนวดักๆเลย นี่ ชอบชุดมากเลย ชอบชุดเด็กชุดนี้มาก ใส่เดี่ยวเบาๆ แล้วก็ ตัวสีเขียวฮิตอะไรขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะ ดอกบัว เผื่อจะถึง 880 ต้องชาติหน้าละมั้งกว่าจะได้เนี่ย เฮ้ยชุดก็สวยนะ ชุดสวยดีนะ ออกแนวเรียบง่ายแต่ดูหรูหราดี อันนี้อะไร เฮ้ย มันคือ ปะการัง <laughs> มันคือไม้อะไรสักอย่างเลย เจ้าแม่เจ้าแม่ปะการัง อ๋อ มันจะมาควบคู่กับชุดทรงผมแบบนี้ นี่ แล้วก็อะไรอีก ล่าสมบัตินะ อ๋อไม่ใช่อะไรนี่ เป่าวิ่งฉุบ เป่าวิ่งฉุบเอาไปแลกกับอะไรได้บ้าง แลกกับไข่ แล้วก็โหมดการบินอันนี้ หมดละ อันนี้อะไรอัปเดตนะไม่มี เหมือนเดิมค่ะ นี่ชุดสวยๆอันนี้ก็ถ้าอยากได้ก็ เราต้องไม่โอน 7 วัน แต่เราก็ต้องมีเวล 30 นะ เวลเราแหละต้อง 30 นะคะ ถ้าเราไม่โอน 7 วันเราก็ได้ชุดนี้ไป ถ้าต่ำกว่าเวล 30 ก็ไม่ได้นะ นี่ชุดสวยมากเลย ชุดสำหรับคนที่ไม่ได้โอน ใส่จนเบื่อละ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม แรกอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ที่ไทยเขาออกเลยเสียดายมากเลยว่าจะไปทำ เขาออกแล้ว เสียดายมาก สำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็อันนี้อะไร สุดคุ้มนะคะ สุดคุ้มมีอะไร มีเหรียญนะ เหรียญ1อัน <laughs> 1อันนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้ง จะเป็นคนประหยัดขนาดไหน เราเอาของฟรีค่ะ แล้วก็อะไรนี่ นี่ดวงดาวอันนี้ แล้วก็อะไรนี่ หนูน้อย น่ารัก เราลืมให้ดูอัน อ้าว เขาเอามาใหม่เลยเหรอนี่ อ๋อ เขาเหมือนกับของที่ไทย เคโรรุ อันนี้อะไร ชุดเหมือนกันไหม ของผู้หญิง อ๋อ ก็จะเหมือนกันนั่นแหละ มีอะไรนี่ อ๋อ มันมีแบบสุ่มเครื่องประดับด้วยเหรอเนี่ย 359 เพชรนะ สุ่มเครื่องประดับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห แบบนี้เอาไม่สุ่มเนาะ ไอเทมมอนะ ได้ข่าวว่ามีไข่มาใหม่คือไข่ นี่เลย ไข่นี้ ดูเขาสิ มีเขาด้วย ซูมชุดดิ เอฟเฟกต์ชุด ว้าว ซูมเข้าไปใกล้ๆสวยมากเลยนะ มองไกลๆก็ดูแบบ ไม่มีอะไรมากแต่มองไกลๆแล้วดู texture จ้ะ โอ้โห อลังการมากเลยทีเดียว แล้วก็เราจะมาสุ่มของฟรีกันดีกว่า บ่อน้ำพุก็ ไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ เฮ้ย อันนี้อันใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่เคยเห็น มาใหม่นะคะ บ่อน้ำพุนี้ นี่บ่อน้ำพุ ทำไมมันมาอันที่สองอะฮะ เขามาใหม่แน่เลย โอ้โห ชุดสวยมาก อ๋อ ลืมอันนี้ มันต้องเข้ากับ อันนี้ ทรงผมนี้นะคะ โอ้ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย แต่เราสุ่มไม่ได้หรอก โอ้โห จะออกเป็นแนวเจ้าสาวนะคะ โอ้ โห มีเยอะจังเนี่ย อ๋อ อันนี้ชุด อันนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนมันจะมีอันนั้นใช่ไหม มีอะไรนะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ซี่โครง <laughs> ซี่โครงมือนะ เจ้าสาวซอมบี้อะ ที่ไทยก็เคยมีดูเอฟเฟกต์นี่ เอฟเฟกต์ใหม่ ว้าว มีพลังวิเศษด้วย นี่ อันนี้อะไร นี่ แล้วก็มีพูดผีนะ โอ้ พูดผีให้ขี่เลยเหรอ ไหนลองสุ่มอันนี้ดิ เราจะได้อะไร อะไรเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ มันจะมีเอฟเฟกต์คู่ของมันอยู่นะคะ ถ้าเราใส่ชุดคู่ กับคู่ของเรานะคะ ถ้ามีคนหนึ่งใส่ชุด จะเรียกว่าอะไรดี <laughs> ถ้ามีคนหนึ่งค่ะ อย่างเช่นผู้ชายใส่ชุดเจ้าบ่าวซอมบี้อันนี้ แล้วเราใส่ชุดเจ้าสาวซอมบี้อันนี้ มันจะออกมาเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะ มันก็น่าจะคู่กันเลยดูเอฟเฟกต์ใหม่ดิคะ นี่ เสียดายมากเลย AU2 Mobile ปิดไปแล้ว ของฉันก็เยอะมากเลย เสียดายของมาก มีแต่สวยๆทั้งนั้น ต้องได้เริ่มใหม่ทุกอย่างอะ โอ้ เขาจะค้างกันแบบนี้เลยเหรอ ฮะ อ่ะ เรามาสุ่มกันเถอะ นี่เรามาสุ่มอันที่สอง สุ่มฟรีค่ะ อันหนึ่งเนาะในดอกไม้โง่ๆไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็กิจกรรมที่เขาอัปเดตมาก็มีแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย